เฮ้ยทำอะไรวะ ฮะครับ
อะไร
หาขนมกินอีกแล้ว โอ้ ขามเนี้ย จ้องขนมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย เงี้ยมองเงี้ยมอง กินอะไร หนูจะกินอะไร ฮะ หนูกินอะไร เอาเนี่ย มุดมุด ไม่ได้กินก็มุด สีนี้
งอนงอน
งามงามงาม อันนี้มานี่
หูไม่มีอะหูไม่มีอะ
อันนี้มามามา มาหูลู มาหูลูมาหูลูมาหูเอ้ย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 ใครนี่ โอ้ลูกชายไผ่ ชายไผ่ จะเล่นอีกเหรอฮะโอ้ย จะเล่นอีกเหรอ ไผ่วะ พึมพึม
<laughs> อะไรลูกหนูไม่กิน
อืม
หนูกินไม่ได้ไง
อืมอืมอืม
<laughs>
มึน มึน โอ้ มึนแท้ ถามคือมึนแท้
ไปไปไป
ขอให้ได้เล่นนะ ขอให้ได้เล่น อืมอืม อืมอืม มองมองแรงมองแรง
ไปไป ไปเพื่อนหมดแล้วไปลงไป
มามามา มามา
ไม่มีอะไรให้หนูกินหรอก
นะเลอะมาเลอะมา นะ
ลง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 เลยลงลง
นี่นี่ นี่นี่
ลงไป
มึนมึนมึน เจ้าเป็นไผ
<laughs> หัวรีบมาทางนี้แล้ว
สวัสดีกันสวัสดีกันเว้ยสวัสดีเก่งสวัสดี เฮ้ยใครวะ คุณหม่ำจกมุก เอ้า สวัสดี
ตาจ้องอยู่ขนมถุงขนมแม่ดูดิ
สวัสดี โอ้ยขอว่ากินขนมขอว่ากินขนม สวัสดี เฮ้ย โอ้ พ่อหม่ำเมืองพล สวัสดี เนี่ย เออ นมยังไม่ได้กินพ่อ หนึ่งชิ้น โอ้ ชิง โอ้อันนี้คือมันแซ่บเลย เมื่อกี้คือเรากินเนี่ยมันต้องเล่นก่อนถึงแซ่บบอก ฮะ
ออกมา
ถามทำอะไรครับฮะ นักเลงอีกแล้วเหรอฮะ
ไม่เอา
ข่มขู่คุกคามไหม หน้าคือมึนแท้ฮะ
ไม่เอา
ขัดใจขัดใจ ขัดใจ
ไม่เอาไปเลย
มองมอง หงุดหงิดเด้ หงุดหงิดเด้ ไปไหนไปไหน โอ้โห เล่นกับเชือกก็ได้ใครๆก็ไม่รัก เฮ้ย ขามเครียด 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 งอน งอน เครียดเด้ มองหาจิ้งจกอีก มองหาพี่จิ้งจกนะ อืมก็ตาหวานอืม ก็ตาหวาน อืม หล่อกว่าพี่ขามก็ณเดชน์นะครับ อืม แม่นบ่ เขาบอกว่าหนูตาเหล่เหล่โอ้ยงอนงอนงอนพี่มาริโอมันใช่ขามเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อืมไม่เบื่อพ่อเลยเหรอสะบัดตูดสะบัดตูดอืม
แม่เงียบเงียบ ดูเอาไป
อืมต้องมีของล่อนะครับอืมอืมถามด้วยดูคลิปกับแม่อืมอืมดูคลิปกับแม่เหรอเออชอบดูคลิปชอบดูคลิปถามหลอกวันนะ
ไป ไอ้อ้วนตะกะ
หมาตะกะ
อะตะกะ ดูดูขาดูขา ดูดูขา
อื ม
อะไรอะ
ดูดิดูลักษณะตัวนี้โอ้โห
อะไรอะ
<laughs> ดูมีความสอดรู้สอดเห็นอืมอืมอืม
เอาไป พอแล้วนะ ไปเลย
อ
จะแย่งกินทุกอย่างไม่ได้นะทำไมต้องมาแย่งแม่กินทุกอย่างอ่ะ
ืม อืมชอบอันนี้นะถามชอบ
อ่ะอ่ะอ่ะหยุดเลยหยุดเลยตะกะอ้วนตะกะ
รู้จักว่า
ดูดูดูเหลือบตาเหลือบตาเหลือบตา
ตะกะฮะปอบน้อย
เอาไป
วัว
โอ้ย ตามมา ทั้งกัดทั้งทึงแม่
ข้าวก็หากินยากหืม
อืม อืม
หืม
พอยัง พอใจยัง
อืมทำท่ามาดูคลิปกับแม่ฮะโอ้โหเป้าหมาย
เอ้ยเอ้ย
เป้าหมายคือขนม
ขนมแม่ตีเลยแม่ตีเลยดูดูแต่มาแง้มแม่อีกเดี๋ยวแม่จะไปปล่อยวัดนะขามนะแม่จะเอาไปปล่อยวัดนะถ้าหนูมาแง้มแม่อีกครั้งนะแม่จะไปปล่อยวัดจริงๆนะกลัวไหม
อืม กลัวไหม
ไปวัดไหมไปอยู่วัดเลย
ไปกุไปอยู่กับหลวงพ่อนะ
เออไปอยู่กับหลวงพ่อเลยเมื่อกี้ไงที่พี่เขาเห่าเห่าเห่าน่ะ
อืม
เออบอกว่าอย่ามาแง้มกันไง
เซ็งเด้เดินเข้าห้องน้ำเหมือนเดิมเหรอไปหลบอีกมุม
นั่นไง โอ้ยไอ้อ้วนเฮ้ย
ดูความฉลาดของมัน
ชีวิตไม่ได้สงบสุขเลยให้แม่ดูทีวีดูมือถือหน่อยไม่ได้เลย
อันนี้ อืม อืม
นี่ก็จะ
อืม
โอ้ยเอาให้พอแล้วนะ
เหมือนจะพอ
นึกว่าจะพอแล้วเมื่อกี้นึกว่าจะพอแล้ว
อืม
กินหกสิ่งนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตีนะ
เอาเริ่มเล่นแล้วเริ่มเล่นแล้ว
อืมนั่นไงสกปรก
เริ่มเล่นแล้วพี่เขาต้องมาเก็บห้องนี้ลำบากอย่างนี้ฮะ
อืม อืม
ฮะมะขามนี้
อืมพอเลยไปนอนได้แล้ว
อืม เถียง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 
เถียงอีกเดี๋ยวเถียงเถียงเถียง
เถียง
ไปอยู่วัดจริงๆนะจะไปส่งไว้กับหลวงพ่อแล้วนะดื้อกับแม่อะ
อืมเดี๋ยวให้ไปเข้าแก๊งนะอืมเด็กวัดนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมือมือ <laughs> แม่ไปฝากหลวงพ่อไว้ดีกว่า
อืม
ดีไหม
อืมอุ้ยอุ้ยตูดใครตูดใครเลย
หืมแม่
อืม
แม่ไปฝากหลวงพ่อไว้ดีไหมดื้ออย่างเงี้ยดื้อกับแม่อย่างเงี้ยอืมบอกแล้วไงอย่ามาแง้มแม่ถ้าแง้มแม่อีกครั้งแม่จะไปฝากหลวงพ่อไปอยู่หลวงพ่อเลยดู
อืมอืม
เถียงด้วยห้ามเถียงอย่าเถียงแม่อย่าเถียงเข้าใจไหม
หน้าเหมือนจะเถียงอะ
อืมห้ามเถียงแม่
หมดแล้วขนมหมด
ให้แม่นอนหน่อยพักผ่อนหน่อยเข้าใจไหม
อืมมีแรงนอนตื่นมีแรง
มีแรงมีแรงดูมาดูหน้ามาดูหน้าดูมาดูหน้า
มีเสียงเปิดห่อขนมตื่นเลยฮะ
ร้ายหนูร้ายไม่ได้นะหนูห้ามมาเถียงแม่หนูขอกินดีๆห้ามมาตะโกนใส่กันเข้าใจไหม
แต่
แน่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 ดูอือหือ
ขาวเจ้าเลย
อืมดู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 รู้กระเป๋าแม่ดูดูดูร้ายไหมไหนไหน
อืมเป้าหมายหลักยังอยู่ เป้าหมายหลักยังอยู่
ม้วนตัว <laughs> ม้วนตัวลงนอนก่อนนอน
แอบ แอบก่อนเท่านั้นแหละ เป้าหมายหลักยังอยู่ เป้าหมายหลักยังอยู่ อืม เอ๊ะ